สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน bomracing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกล่องคันเร่ง Dino Box Raptor Remap ใน Toyota Fortuner นะเพื่อนตัวนี้เป็นปี 18 นะครับ ก็จัดให้ตรงรุ่นนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับผม เวลาเข้าแอปครับพี่ สิ่งที่ต้องเปิดมี 2 อย่างบลูทูธกับตำแหน่งนะพี่นะตำแหน่งพี่น่าจะเปิดตลอดอยู่แล้ว ให้พี่เปิดบลูทูธเพิ่ม
ถ้าเราไม่ปรับเราไม่เปิดได้ไหม
ไม่เราจะเข้าแอปแค่ตอนที่เราจะจูนแค่นั้นพี่
อ๋อ
สมมุติพี่จูนได้ที่แล้วพี่ไม่ต้องเข้าเลยสตาร์ทรถใช้งานได้เลย
คือไม่ต้องเปิดบลูทูธก็ได้ใช่ไหมมันก็จะล็อกไว้แล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ ถูกต้องครับผม แต่เวลาจะเข้าให้มาเปิดบลูทูธไว้ กดบลูทูธ connect ครับครั้งแรก เดี๋ยวเชื่อมต่อก่อน ขณะใช้แอป โอเค ตัวบนเลยครับพี่ สัญญาณกล่องกดไปเลย ครั้งแรกมันจะให้พี่ใส่รหัสยืนยัน 04 ตัวครับ ใส่แค่ครั้งเดียว พี่เข้าแอปครั้งต่อไปดาวน์โหลดได้พี่แบบนี้เลย
อืม
แล้วเด้งมาหน้านี้ อันนี้คือหน้าจูน โหมดการขับขี่มีแค่2โหมดพี่ โหมดแรก AI ครับ กดไป กด on ไฟขึ้นตัว A ไฟสีน้ำเงินที่กล่องขึ้นตัวอะไร แสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่โหมดนั้นนะพี่นะ
อืม
A คือโหมด Auto AI อารมณ์คันเร่งประมาณเมื่อกี้นะครับ นี่ AI
อืม
ไปโหมด 2 ครับพี่ โหมดซิ่ง กดไปเลยครับ อ่ะ กด on
อืม
ไฟเปลี่ยนเป็น F F คือโหมดซิ่ง เบอร์0คือตอนนี้รถเดิมพี่นะ คันเร่งเดิมนะเบอร์0นะ
อืม
พี่ลองเอามาสัก100ไม่ต้องเยอะนะพี่ เอานิดเดียวกันนิดเดียวกันประมาณนี้ก็ได้อ่ะพี่ลองดู ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับ
อืม
อ่ะ มาไหม
อืม
เนี่ย อันนี้อารมณ์พี่จอดนะ เวลาพี่ขับบางที100อาจจะขับไม่ได้เลยก็ได้นะไวเกินเพราะฉะนั้น
อืม ถ้าตอนนั้นเราก็ลากได้ใช่ไหมลากรถใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ ครั้งแรกพี่ผมจะบอกอย่างนี้ ขับไปค่อยๆลากไป หาระดับที่เราชอบก่อน เพราะว่า
อื ม
100บางทีเบิ้ลได้พี่ พอไปขับไม่สะใจพี่ก็ได้นะครับ เนี่ยพี่ก็ค่อยลากไป
อืม
ยิ่งเยอะอ่ะ150ยิ่งเยอะ ยิ่งตึงเยอะ
อืมไม่เบาเลย
เบาไหม
อืม
มีให้พี่255
ตัวนี้คือศูนย์
อันนี้รถเดิม เนี่ยเบอร์ 0คือรถเดิม
ก็ 50ก็ได้เนาะแล้วแต่
เอาจริงๆนะพี่ ตอนขับลอง test บางที50ไม่สะใจ
อืม
พอรูดไปอีกสัก80เริ่มดี บางทีขับไปสักพักหนึ่ง80เริ่มไม่สะใจอีกแล้ว
อืม ตัวนี้เข้าใจแล้ว
ใช่นะ พี่ลองไปหาระดับดูนะครับโหมด2ก็คือโหมดซิ่งนะครับ
อืม
โหมดต่อไปโหมดที่3อันนี้เดินหอบพี่ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ผ่านเลยครับ โหมดรถซิ่ง อันนี้การลื่นเวลาฝนตกถนนลื่นพอเปิดปั๊บคันเร่งมันจะหน่วง
อืม
ฝนตกเราก็ขับช้าๆก็ได้ เดี๋ยวผมลองให้พี่เปิดดูว่ามันทำงานยังไง กด on ครับ ไฟขึ้นตัว O O คือการลื่น
ครับ
พี่รูดทั้งสองมาให้สุดเลยพี่ อันล่างด้วยครับ อันล่างด้วย เหยียบคันเร่งครับ หน่วงไหม
อ๋อแบบว่ามัน
drop รอบ
drop ไม่ให้ล้อฟรี
ไม่ให้ล้อฟรี ถูกต้อง เวลาที่พี่เผลอกดแรงๆนะพี่นะ
อืมเข้าใจแล้ว
ขับช้าๆพี่ฝนตกปลอดภัยเหมือนกัน กด off ไปครับ ต่อไปครับประหยัดน้ำมันนี่เลย
ครับ
กด on ครับพี่ ไฟขึ้นตัว E E คือโหมด Eco ประหยัดง่ายๆเลยพี่ รูดเยอะประหยัดเยอะ
อืม ลองดู เหยียบไม่ค่อยขึ้นเลย
หน่วงไหม
เออ
แต่มันประหยัดพี่ เนี่ยโหมด eco สไตล์เดียวกันเลยกับโรงงานรูดเยอะประหยัดเยอะแต่
ตัวนี้คือเรายังเป็นโรงงานใช่ไหม
อันนี้คือรถเดิม ใช่ครับ
ก็เพิ่มมา50ก็จะหน่วงๆโอเค
ยิ่งเพิ่มยิ่งหน่วงแต่มันประหยัดจริงนะพี่
ครับ
โอเคโหมดต่อไปปิดควันดำของพี่ยังไม่ได้
ก็
map ใช่ไหม
ใส่กล่อง
แต่กล่องนี้มันปิดเบอร์0ได้ปิดไม่ให้ควันออกได้ถูกไหม
ได้
ถ้าปิดได้ก็ปิดกล่องแต่ถ้าพี่จะปิดควันดำสมมุติพี่
ลอง test ดู ตัวนี้ตัวนี้
สุดเลย นี่ควันรถพี่
ลอง on ดูนะ
on ครับจำไว้เลยพี่เวลาเอ้ยต้องกดหนวดนี้ก่อนอันนี้โหมดประหยัดอยู่กด
อ๋อ
on ครับ เห็นไหมปิดควันเวลาเข้าด่านไฟต้องขึ้นเลข1 ของพี่ควันขนาดนี้พี่ลองเอามาสัก60-70ก่อนพี่
อืม
อ่ะมิดเลยพี่ มิดเลยไม่ออกแล้ว แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ แต่พี่จะใช้ผ่านนี้ก็ได้หรือพี่จะปิดกล่องก็ได้ง่ายๆเนาะแต่ถ้าจะปิดก็ลูดขึ้นมาหาระดับ
กล่องก็ได้ แต่ถ้ามันมาเจอตัวนี้มันมากดหาแล้วเร่งเราก็ต้องมา
ใช่
อีกชั้นหนึ่งตัวนี้ในมือถือเรา
ใช่ ใช่ครับ ถ้ากันเหนียวไว้ก่อนเนาะ
กันไว้ อืม
โอเคอันนี้ก็คือโหมดปิดควันรูปท่อปิดไปโหมดต่อไปพี่ลูกกุญแจอันนี้อาจได้ใช้บ่อย
ครับ อืม
โหมดนี้ใช้งานได้2ระบบล็อกรถกับล็อกรถคือการขโมยกด on ครับพี่ ตั้งค่าไว้ที่เบอร์0ตอนนี้อยู่เบอร์0อยู่แล้วใช่ไหมเหยียบมิดเลยพี่
อืม
ล็อกรถกันขโมย
อ๋อ
สมมุติพี่ไปจอดที่ไหนก็แล้วแต่ ก่อนดับเครื่อง เข้าโหมดนี้ กด on รูดไว้ที่เบอร์0ดับเครื่องล็อกรถเลยรถโดนงัดสตาร์ทได้แต่ขับไม่ได้
ถ้าจะดับเครื่อง
ใช่ครับก่อนดับเครื่อง
ก่อนดับเครื่องเราเข้าโหมดลูกกุญแจ
กดลูกกุญแจ กด on
กด on แล้วก็เบอร์ศูนย์
ตั้งค่าที่เบอร์ 0ดับเครื่องเลย
แล้วถ้าลากมาเนี่ย
ถ้าลากขึ้นมาคือโหมดล็อกรอบล็อกรอบคือล็อกให้ขับไม่เกินกี่พันรอบพี่เอามาสัก 40ก่อน
อ๋อ
สัก 40-50เหยียบมิดเลยพี่
อืม
ไม่เกิน 1,500 ยิ่งลูดยิ่งเปิดรอบเยอะ
อ๋ออืม โอเค
นะครับนะเบอร์0คือการขโมยปิดไปครับพี่ โหมดสุดท้ายครับพี่
อ๋อ
RPM ล็อกโหมดตั้ง slow ล็อกรอบเครื่องอารมณ์เหมือนพี่ขับรถพี่สตาร์ทรถตอนเช้า warm เครื่องพี่
อ๋อ
อยากให้เครื่องเร่งเองโดยที่เราไม่ต้องคอยเหยียบคันเร่งกด on ครับ
อืม
on พี่ก็บวกไปเรื่อยๆเลยสมมุติพี่จะล็อกกี่พันบวกไปจนรอบมันขึ้นนะพี่รัวๆไปเลย น่าจะขึ้นที่ 40-50อ่ะพี่
ตัวนี้อะไรคือ
ใช่ครับถ้าสมมติบวกช้าพี่รูดตรงนี้เลยก็ได้ ยังไม่ขึ้น นี่เห็นไหมขึ้นแล้ว warm เครื่องตอนเช้าพี่ เราไม่ต้องมาคอยเหยียบเนี่ยพอขึ้นปั๊บคราวนี้เราจะลดจะบวกได้เลย ลดไปอีกพี่ เห็นไหม
มันอยู่ประมาณพันหนึ่ง
เนี่ย ล็อก slow พี่ตั้ง slow จริงๆเขาทำให้ลดเครื่องเสียงเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วพี่โหมดเนี้ย ถ้าพี่จะกลับไปรอบเดิมพี่แตะคันเร่งก็ได้หรือพี่จะกด off ก็ได้พี่แตะคันเร่งดูไฟ เห็นไหม
โอเคมันจะ
ไฟจะ off อัตโนมัติการแตะคันเร่งคือการยกเลิกนะครับ
โอเค
ตัวเลขจะ reset เป็นเลข0ตอนพี่กด on ใหม่
อืม
พอกด on เห็นไหมพร้อมที่จะตั้งใหม่แล้วนะครับเล่นทุกโหมดเสร็จแล้วพี่ก็ต้องกลับมา
โอเค
standby ที่พี่จะขับ นุ่ม
ตัวนี้ AI ใช่ไหม
ใช่ผมให้พี่จำอย่างนี้
อ๋อ
AI คือนุ่มนวล F คือซิ่งถ้าพี่จะขับ AI พี่กดกลับมาแล้วใช่ไหม
อืม
ไฟยังไม่ A
อืม
ทุกครั้งต้อง off แล้ว on ใหม่
off อ๋อ off
on นี่
โอเค
เห็นไหมพอพี่จะไปซิ่ง
off เลยก็ได้แล้วก็ไม่ต้อง
ไม่
off ก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับไม่ off ก็ได้พอพี่กดกลับไปซิ่งพี่ก็แค่มา
ปึ๊บ
off on ใหม่
อ๋อ off
ให้ F
อ๋อ
นี่ คราวนี้พอพี่ตั้ง F ระดับ50สมมติพี่ขับปั๊บพี่บอกเอ้ยน้อง50โอเคแล้วครั้งเวลาพี่ออกแอปพี่ออกแบบนี้เลย ปัดทิ้งนะครับ เวลาสตาร์ทครั้งต่อไปพี่ไม่ต้องเข้าแอปแล้วมันขึ้น F 50ให้พี่เลย
อืม
นะครับนะมันอยู่ที่พี่ตั้ง
ถ้าปิดบลูทูธก็คือมันคือถ้าปิดบลูทูธก็คือมันตั้งไว้แล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับตอนนี้อยู่ F 50
อืม
พี่ไม่ลองเปิดก่อนใช่ไหมแบบเปิดไปแล้วรูดไปก่อน
อ๋อก็ต้องวิ่งเล่นดู
ลองดูพี่พอพี่คนนี้เห็นไหมเวลาที่พี่ถ้าพี่ไม่ปัดทิ้งพี่ต้องปัดทิ้งก่อนตอนนี้ยังไม่ทำงานพี่หนึ่งพี่ปิดบลูทูธไปแล้วสองเมื่อกี้พี่ตัดไปแล้ว
ไปทำงาน อ๋อลืมไป
เปิดบลูทูธก่อน ปัดทิ้งถูกต้องครับรูดมาเปิดบลูทูธ โอเคแล้วกดเข้าแอป เนี่ยเวลาพี่เข้าแอปปั๊บเดี๋ยวมันจะดาวน์โหลดให้พี่เลย